8 เคล็ดลับการลดน้ำตาลในชีวิตประจำวันฉบับคนติดหวาน หากท่านเป็นคนติดหวาน ปรุงอาหารต้องเติมน้ำตาล ชอบทานขนม ชอบทานน้ำหวานๆเย็นๆ แล้วผลที่ตามมาคือน้ำตาลในเลือดสูงเกินเกณฑ์ จนคุณหมอเตือนว่าต้องคุมน้ำตาลแล้วนะ ไม่งั้นจะเป็นเบาหวาน คลิปนี้จะมาบอก 8 เคล็ดลับการลดน้ำตาลกันค่ะ 1. เปลี่ยนเครื่องดื่ม ตัดน้ำอัดลมทิ้งไปได้เลยค่ะ ลดเครื่องดื่มชูกำลัง ลดน้ำเกลือแร่ที่น้ำตาลสูง ส่วนใหญ่จะทานระหว่างออกกำลังกาย แล้วเปลี่ยนไปดื่มน้ำแร่หรือน้ำเปล่าแทน หรือกาแฟไม่ใส่น้ำตาลแทนค่ะ 2. ลดอาการติดน้ำตาลอย่างค่อยเป็นค่อยไป เมื่อร่างกายคุณเสพติดน้ำตาลจนเคยชินแล้ว ถ้าตัดของหวานไปเลย เช่น เค้ก ไอศครีม คุกกี้ พาย โดนัท เราจะรู้สึกเหมือนร่างกายไม่มีพลังงานและรู้สึกเฉื่อยชา ดังนั้นอาจทดแทนด้วยการทานผลไม้ที่มีรสหวานไม่มาก อาทิ แอปเปิ้ล ฝรั่ง และผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ หรือกินอาหารเช้าเพื่อสุขภาพต่างๆ ซึ่งจะมีทั้งวิตามินและแร่ธาตุที่ช่วยให้ร่างกายของคุณสดชื่นขึ้นอีกด้วย 3. รับประทานอาหารออร์แกนิก หรืออาหารที่ไม่ผ่านการแปรรูป อาหารปรุงสำเร็จหรืออาหารตามร้านอาหาร อาจจะเต็มไปด้วยเกลือน้ำตาล ผงชูรสในปริมาณที่มาก เราไม่สามารถควบคุมได้ค่ะ อาหารแปรรูปมักจะแต่งกลิ่น สีและสารกันบูด และถ้าเราสามารถทำอาหารกินเองได้ที่บ้าน นอกจากจะประหยัดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังช่วยให้คุณสามารถควบคุมปริมาณน้ำตาลและเกลือในอาหารได้อีกด้วยค่ะ 4. เช็คน้ำตาลให้ดี อย่าหลงเชื่อกับขนมเพื่อสุขภาพ รู้หรือไม่ว่าขนมที่ทำจากธัญพืช เช่น กราโนล่าแท่ง โปรตีนแท่ง และผลไม้อบแห้ง ในบางครั้งก็มีปริมาณน้ำตาลสูงพอๆกับการกินช็อกโกแลต1แท่งเลยค่ะ 5. ลดอาหารเช้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาล พวกซีเรียลเคลือบน้ำตาลนะคะ แพนเค้กราดน้ำผึ้ง พาย วัฟเฟิล ขนมปังกับแยม ครัวซอง และมัฟฟิน เป็นอาหารสุดโปรดที่ผู้คนชอบรับประทานร่วมกับกาแฟในยามเช้า แต่ทว่าอาหารเช้าเหล่านี้ค่ะ เป็นเหตุให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราสูง ดังนั้นอาหารเช้าทางเลือกใหม่ที่ควรเปลี่ยนเพื่อสุขภาพได้แก่ กรีกโยเกิร์ต ไข่ต้ม ไข่คน ไข่ดาวน้ำ หรือไข่ที่ทอดบนกระทะเทฟลอนแบบไม่ใช้น้ำมัน หรือกินอะโวคาโดก็ได้ค่ะ มีพลังงานสูง และเป็นไขมันดี และมีน้ำตาลที่ต่ำค่ะ 6. สิ่งที่ให้ความหวานตามธรรมชาติ ภาวะเสพติดน้ำตาลไม่ต่างจากความรู้สึกของคนติดแอลกอฮอล์ค่ะ เราถึงต้องใช้ความอดทนสูงมากในช่วงเวลาที่ขาดน้ำตาล เพื่อบรรเทาความรู้สึกนี้นะคะ ลองใช้ความหวานตามธรรมชาติในการทำเครื่องดื่มหรือปรุงอาหารแทนค่ะ 7. อย่าเก็บขนมหวานไว้ในบ้าน อย่าซื้อพวกช็อกโกแลต ไอศครีม หรือลูกอมมาเก็บไว้ในบ้าน เพราะถ้าเห็นเข้าเราก็จะโดนความหิวเข้าจู่โจมทันที และถ้าคุณทนไม่ไหวนะคะ ก็อาจจะลองหาขนมที่มีความหวานต่ำ หรือขนมที่ไม่มีแคลอรี่มากินแทนไปก่อนค่ะ 8. นอนหลับให้เพียงพอ การนอนน้อยหรืออดนอนส่งผลต่อสุขภาพของคุณ ทำให้เป็นโรคซึมเศร้า และภูมิต้านทานต่อโรคภัยต่ำ สมาธิสั้น ประสิทธิภาพในการทำงานจึงลดลง แถมกลุ่มคนที่อดนอนยังมีความรู้สึกหิว กระหาย และอยากกินของหวานมากกว่ากลุ่มที่นอนเพียงพอ ดังนั้นการเข้านอนเร็ว และนอนหลับให้เพียงพอจะช่วยให้คุณลดความรู้สึกอยากกินของหวาน และช่วยให้สมองลดความต้องการของน้ำตาลลงได้การลดระดับน้ำตาลในเลือดเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะน้ำตาลเป็นอาหารที่ส่งผลให้เกิดโรคร้ายต่างๆตามมา ทั้งมะเร็ง เบาหวาน โรคอ้วน แต่การไม่รับประทานน้ำตาลเลย ไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้อง ในทางที่ดีเราควรรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ และควบคุมปริมาณน้ำตาลให้อยู่ในระดับที่พอดีจะเป็นเรื่องที่ดีต่อสุขภาพมากกว่า หากท่านต้องการคู่มือดูแลสุขภาพทานเจล 88 ขอเสนอคู่มือหนังสือกินดีไตดีอายุยืน แม้ว่าจะเป็นอาหารที่เหมาะกับโรคไต แต่เบาหวาน ความดัน เกาต์ ผู้ที่มีกรดยูริกสูงก็คุมตามได้เช่นกัน เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษาค่ะ เจล 88 สถานีสุขภาพขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย มีอายุยืนยาวนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สนุก .com